คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมจะชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆนะครับแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับประจำเดือน เมษายนนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับก็ส่งท้ายเดือนเมษาด้วยดีนะครับ ตัวเลขแนวทางก็แอดคิมก็ให้เด่นเม็ดเดียวอยู่ที่0นะครับสายวิ่งสายรูดศูนย์ได้เฮทั้ง โทษทีนะครับขอโทษไว้เม็ดเดียวแอดคิมให้เด่นอยู่ที่7นะครับตัวรองก็อยู่ที่0นะครับขอโทษขออภัยนะครับเม็ดเดียวก็คือ7นะครับตัวรองก็คือ0นะครับสำหรับ เม็ดเดียวในงวดประจำวันที่29นะครับส่งท้ายเดือน เมษายนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ เลขที่ออกนะครับ200479นะครับ200479เม็ดเดียวแอดมินให้เด่นอยู่ที่0สำหรับ2ตัวแอดคิมให้0กับ7นะครับก็มาทั้ง2ตัวเลยสำหรับศูนย์ก็มา02นะครับทางเว็บ6ตัวสปป.ลาวจะเอา20เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับเว็บฝั่งไทยจะเอา04ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าทั้งฝั่ง ลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับสำหรับ79เข้าหมดเลยนะครับรูดก็จะเจอ79นะครับแอดมินเจาะ78นะครับแอดมินก็ให้เน้นสายรูดจะปลอดภัยนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับตัวเลขสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยในเดือนเมษายนนะครับแอดคิมก็ให้เข้านะครับไม่ว่าจะเป็นเลขรับสายด่วนแล้วก็เลขสูตรนะครับ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวด8งวด9งวด10งวด11งวด โหดมากเลยนะครับเดือนนี้โหดจริงๆนะครับตัวเลขของเรามาตามสูตรนะครับคำนวณเป๊ะๆเลยพลาดยากนะครับ ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอดคิมคือเลขสูตรนะครับจะเป็นเลขสูตรของมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับแอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับตอนนี้ก็จะ 40 แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับของมังกรทองนะครับสูตรนี้ก็เข้าดีนะครับเข้าทั้งรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยและก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้ดูแล้วรวยนะครับ แอดคิมก็มีอยู่3สูตรนะครับก็มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับถ้าสูตรไหนให้เข้าไม่เกินครึ่งแอดคิมก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้าดีนะครับจะ4เดือนแล้วนะครับสำหรับมังกรทองนี่เข้าดีมากเลยนะครับก็จะมาสรุปรัฐบาลไทยนะครับผมให้ดูเนาะ สำหรับตัวเลขที่ออกรัฐบาลไทยนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับเลขออก5885ร่างมานะครับชุดในตารางมานะครับสำหรับแอดมินให้เน้นก็คือ1กับ7นะครับของรัฐบาลไทยให้เด่นอยู่ที่1ฟัน1ก็เข้า19นะครับสำหรับวันเสาร์นะครับ สำหรับล่าสุดวันศุกร์นะครับผมก็คือ ของลาวพัฒนานะครับแอดคิมให้เด่นอยู่ที่0กับ7นะครับจะใช้เลขตารางแล้วก็ชุดส่วนเกินมาทั้งคู่มา79แล้วก็79แล้วก็04นะครับแอดมินเจาะไปถึง78นะครับแล้วก็76นะครับ6กับหัวนะครับถ้ารูดก็จะเข้านะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับตัวเลขแนวทางสูตรนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข2เลข9เลข5เลข4เลข6เลข7นะครับแอดคิมก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่แอดคิมได้มานะครับก็คือเลขสูตรก็เจาะประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนางวดนี้ก็มั่นใจนะครับสัก 100% เลยนะครับ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่2นะครับก็คือ5นะครับเจาะ3คู่นะครับ เด่น5วิ่ง5รูด5นะครับผมสำหรับเม็ดเดียวนะครับ ก็จะเจาะอยู่ที่45นะครับ75แล้วก็05นะครับสำหรับเด่น5นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ5นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับเม็ดเดียวคือ5เลยใช้สูตรของมังกรทองนะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ5นะครับแอดมินก็จะให้เด่นชุดเจาะชุดรองให้นะครับ ก็จะรองให้อยู่ที่9นะครับ จะรองให้9นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ5 2ตัวนี้ได้เจอแน่บางทีก็เข้าชุดรองนะครับเข้าทั้งชุดเด่นชุดรองนะงวดที่แล้วนะครับลอง7กับ0นะครับเข้าชุดรองด้วยนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะมี757 7557นะครับ4554นะครับสำหรับ05ก็ต้องรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับ9ก็จะมี59นะครับ69แล้วก็09สำหรับคนงบน้อยก็5995นะครับผม0990นะครับสำหรับ69ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวรองนะครับบางทีก็มาชุดรองถ้าไม่ชื่นชอบ9กับ5นะครับก็จะลองให้ตัวสุดท้ายก็คือ4นะครับก็จะลองเด่นๆให้3คู่นะครับ4นะครับก็จะมี41นะครับ47แล้วก็49นะครับสำหรับคนงบน้อยก็4774นะครับ4994นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับปานกลางก็41ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับงวดที่แล้วก็เข้า04นะครับทางฝั่งไทยนะครับตามนั้นเลยนะครับสำหรับ3ตัวแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับประกบคู่เรียบร้อยได้3คู่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ3คู่เองก็จะมี649นะครับ559 975นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผม3ตัวนะครับสำหรับชุด4ตัวนะครับผมก็จะเจาะ3คู่เหมือนกันนะครับก็จะมี7 6 4 9 4 5 5 9 0 9 7 5นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผม4ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็กันไว้นะครับก็จะมี44นะครับ5599นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่2นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2565นะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ เดือนที่แล้วเราเข้า11งวดนะครับถ้าชื่นชอบก็กดติดตามไว้สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรวิ่งบนอย่างเดียวนะครับวิ่งล่างอย่างเดียวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจงมีแต่ความสุขความโชคดีนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันต่องวดนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ